สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ วั
เฉลิมพระเกียรติ
ดเฉลิมพระเกียรตินะอุ้ยผักตบลอยมาอีกแล้ว <laughs> มาให้อาหารปลาแหละปลาเยอะมากดูดูดู ที่เราต้องให้กันแบบว่าถังใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ นี่ริมฝั่งแม่น้ำนะ ผักตบลอยมาอีกแล้วค่ะ นี่จะให้ดูว่าวัดสวยมากเลยนะ นี่เขาชอบมาถ่ายหนังจากวงกันแล้วก็นี่ เอานี้มาสองถังถังหนึ่งหมดแล้วเนี่ย ปลาดูกิน มันคือเอลโป้ป่ะ แบบอาหารหมาเอลโป้ รสตับหรือเปล่า แล้วก็มี
นกมาแย่งกินแล้วเนี่ยนกมาแย่งกินแล้วเนี่ย
ขนมปัง ไหนนก
มันก็เชียร์นก
เออนกมาแล้วจริง ๆ ด้วย นี่เห็นนกไหม ถ้าให้นกนกจะกินปะ
กินนู่นมันจิกคาคอเลยอ่ะ
นี่อ่ะปะอ่ะปะ นี่นกกินด้วย
ติดคอตายขึ้นมาบาปอีกปะ
อาหารหมานกกินได้ปลากินดีนะคะ เฮ้ยผักตบอะช่วยไปไกลๆได้ปะขอร้อง
เลยไปกวาดดิ
นี่มาละมาละ เดินไป ทำหัวดุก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 มาละ อ่ะกินกินกินนี่นี่นี่ กินหมดเร็วไปปะ ให้อาหารนกด้วย อ่ะ เราให้มือเลยนะเนี่ย <laughs> ดูดิ มีแต่ขยะ มีโฟม โฟมเป็นขยะที่ไม่ย่อยสลายนะเด็กๆ พลาสติกยังจะดีกว่า รีไซเคิลได้ โฟมรีไซเคิลไม่ได้นะ นกเริ่มมาเยอะแยะ เป็นไงล่ะ ไข้หวัดนกพวกกูก็ตายกันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ถ้าหายไปสักพักก็ <laughs> ไม่ต้องสงสัย ไม่ตกน้ำโดนปลากินก็ นกกินนะคะ คือแก้วแบ่งไปบ้าง อ่ะ ปลาเยอะมากเลย บรรยากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูใน Instagram นี่คือคอนโดอะไรอะสวยอะ
ตะโกนหาดิ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตายตาย ตายตายข่าวมากค่ะ ไม่รู้ว่าข่าวเอลโป้หรือข่าวอะไรเนี่ย ไปละบาย